Sense แต่ว่ามันต้อง with อะไม่รู้เหมือนกัน มันไม่ at อะนะคะ ก็ต้องทำให้รู้สึกคุ้นเคยนะคะ ตอบ with นะ ต่อไป he is good จุดจุดจุด math ผิด at นะคะ ดีมาก ไม่ครูเหมยชอบที่จะพูดคำว่าผิด เพราะว่าคืออยากจะเน้นย้ำให้ทุกคน อ๋อ ผิด อ๋อ ครั้งต่อไปจะได้ไม่ผิดแล้วไง โอเคไหม เพราะฉะนั้น good at something ก็คือเก่งในด้านนั้นด้านนี้ good at math good at speaking Chinese อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้น good at นะ เห็นไหมมันดูเหมือนไม่ make sense แต่ว่ามันต้อง make sense ว่า at นะคะ ต่อไป he is famous จุดจุดจุด his column column เขาโด่งดังอะว่างั้นเถอะ for นะคะ คือเขาดังในด้านคอลัมน์ของเขานะคะ งานเขียนอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไป he is jealous จุดจุดจุด you jealous แปลว่า อิจฉา ใช้อะไรดีเอ่ย of นะคะ jealous of you เขาอิจฉาเธออะสุดท้ายนะคะ he is often absent absent แปลว่าขาดเรียนถูกไหมเป็น adjective นะคะ จุดจุดจุด the class from หรือ out from นะคะ ก็คือขาดเรียนจากคลาสไปนะคะอ่ะอีกนิดนึง she is sad จุดจุดจุด losing her job about นะคะ ไม่ใช่ at นะ โอเค นะคะ ถ้าใครยังไม่มีไอเดียว่าเฮ้ย มันมีอะไรเหรอ หลักการอะไรเหรอ ให้เริ่มต้นจากจำแค่คำพวกเนี้ย 4-5 คำเนี้ยก่อนนะครูเหมย list มาให้นะคะ disappointed ต้อง with นะคะ good at famous for jealous of absent from sad about นะคะ บางอันมันก็ดู make sense อยู่ว่า sad about เนี่ยแบบเศร้าเกี่ยวกับเรื่องอะไร แต่บางอันก็มาจาก out of nowhere เลย มาจากไหนก็ไม่รู้ ไม่ได้มีหลักการอะไรก็จำไปเลยนะคะ ต่อนะคะ คราวนี้เนี่ยพอจำหมวดพวกนี้ได้แล้วนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆของมันมาให้จำกัน เช่น หมวดที่เป็น with อย่างเงี้ยค่ะ disappointed คือเหมือนกับรู้สึกใช่ไหมรู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดหวังกับอะไร ความรู้สึกส่วนใหญ่จะใช้ with นะคะ เช่น satisfy ที่แปลว่าอะไรคะ satisfy พอใจกับอะไร เช่น I am satisfied with the test result อย่างเงี้ยนะคะ หรือ pleased ที่แปลว่ายินดีก็ with เหมือนกันรู้สึกไง angry with ก็โกรธกับอะไรกับเรื่องอะไร angry with something หรือ somebody ก็ได้นะคะ Good good ก็ good at ถูกแล้ว angry ก็ยังใช้กับคำว่า at ได้ด้วย นอกจาก angry with แล้ว I am angry with you ก็ได้ หรือ I am angry at you ก็ได้ ต่อไป famous for ใช่ไหมหมวด for ก็ sorry มีด้วยนะคะ sorry for something อะนะคะ I'm sorry for your test result โอ้ยฉันเสียใจด้วยนะกับผลสอบของคุณนะคะ sorry for นะ ต่อไปหมวด of นะคะ jealous of แล้วมีอะไรอีก มี afraid of นะคำนี้น่าจะคุ้นเคย I am afraid of coming to see you เนี่ยฉันเกรงว่าจะกลัวที่จะมาเจอเธอ สังเกตกูเหมือนใช้ coming เพราะหลัง of ต้องเป็น noun ถูกไหม verb ing เป็น noun การมาใช่ไหมคะ นอกจากนั้นก็มีคำว่า proud of I'm proud of you ก็คือโอ้ยฉันภูมิใจในตัวคุณเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ต้อง of นะคะ ต่อไปหมวด from นะคะ เพื่อนของมันมีใคร มีอะไร ก็มี different from นะคะ นี่คือเลือกมาเฉพาะที่เจอบ่อยๆ different from something อ่ะ เช่น you are different from your sister เฮ้ย เธอนี่แตกต่างจากพี่ของคุณนะ อะไรอย่างเงี้ย พี่ของเธอนะ นะคะ about about มีอะไรบ้างนะคะ อีกคำหนึ่ง sorry about ก็ได้ เมื่อกี้ sorry for แล้วใช่ไหมคะ ก็มี sorry about ก็ได้ เช่น I am sorry about your test result ก็ได้นะคะ ใช้ได้ 2 อันคือ sorry for กับ sorry about เหมือนกับ angry angry at กับ angry with โอเค จำแค่นี้ก่อนเบื้องต้นนะคะ จดทันนะ คราวนี้ <coughs> อื่นๆในชีตท่องแปลว่าช่วยเปิดหน้า 2 ใหม่ค่ะ แผ่นที่ 2 นะคะ ต่อจากเมื่อกี้ค่ะที่ครูเหมยยกตัวอย่าง phrasal verb ให้นะคะ ตารางที่ชื่อว่า A2-2 นะคะ preposition combinations นะคะโอ้สังเกตนะ มีทั้ง adjective และมีทั้ง verb ด้วยนะคะ มีเยอะนะคะ ไอตัว adjective ที่มี preposition ก็คือตัวที่มี be อยู่ข้างหน้าไง มันมี be เพราะอะไร เพราะมันเป็น adjective มันต้องตามหลัง verb to be เช่น I am ข้อแรกเลย I am absent from the class ฉันขาดเรียนนะคะ ต้อง from ใช่ไหมนะคะ มีเยอะแยะไปหมดเลยอะทำไงดีนะคะ เลือกเอานะคะครูเหมยจะเลือกให้นะ absent from นะคะ ควรต้องจำนะคะ accustomed to นะคะ I am accustomed to being late ฉันเนี่ยคุ้นเคยกับการมาสายอยู่แล้วนะ ก็แปลว่าคุ้นเคยนะ accustomed to นะคะ ต่อไปอะไรอีกอะคำสุดท้ายเลยค่ะ ในหมวด A อ่ะ be aware of แปลว่า ตระหนักในอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่น I am aware of the danger of the bomb เนี้ย ฉันตระหนักถึงอันตรายของ bomb อะของระเบิดนะคะ be aware of ตระหนักรู้อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปหมวด B นะคะ believe in อย่างเงี้ย I believe in you อันนี้เป็น verb นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวที่เป็น adjective อย่างเช่น be bored ที่แปลว่าเบื่อนะ เช่น I am bored with this class ฉันเบื่อกับคลาสนี้เหลือเกินนะคะ คือ bore ใช้กับ with หรือ bore by somebody ก็ได้ I am bored by you ฉันถูกทำให้เบื่อโดยคุณนะคะ ต่อไปหมวด C นะคะ หมวด C เนี่ยให้เลือกเอาเป็น be composed of ที่แปลว่าประกอบด้วย เช่น this chair is composed of plastic wood อะไรอย่างเงี้ยค่ะ be composed of นะคะ อีกคำหนึ่ง crazy about be crazy about I am crazy about you โอ้ยฉันคลั่งเธอจะตายอยู่แล้วนะคะ ต่อไปหมวด D นะคะ หมวด D เนี่ยขอเลือกสักคำหนึ่งนะคะคำว่า discuss เห็นไหมเอ่ย อยู่ในคอลัมน์ที่ 2 แล้ว discuss คำว่า discuss เป็น verb นะคะ discuss เนี่ยต้องบอกว่า discuss something ไปเลยไม่ต้องมี preposition เช่น I discuss buying new car เนี่ยค่ะ คือไม่ต้อง discuss about buying a new car นะคะ โอเคไหม with someone with you เนี่ยต้องมาใช้ preposition เมื่อเวลาเราใช้ว่ากับใคร แต่ถ้า discuss อะไรไม่ต้องใช้ preposition อันนี้ไฮไลท์ไว้หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมีในข้อสอบนะคะ ต่อไปหมวด E หมวด E เนี่ยให้ใช้คำว่า excited excited about อ่ะ I am excited about getting a new car โอ้ยตื่นเต้นจังเลยจะได้รถใหม่นะคะ about นะคะ ต่อไปหมวด F นะคะ be familiar with นะคะ I am familiar with you คือคุ้นเคย ฉันคุ้นเคยกับเธอจังเลยนะคะ I am familiar with you ต่อไปหมวด G นะคะ หมวด G นะคะ be good at ใช่ไหม be good for ได้ด้วย หมวด H นะคะ hope for นะคะ hope for แปลว่าหวัง หวังอะไรอ่ะ I hope for you to help me อย่างเงี้ย ฉันหวังว่าเธอจะมาช่วยฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปหมวดอะไรอีกหมวด I นะคะ interested in ก็เป็น adjective เหมือนกัน I am interested in you ฉันสนใจเธอนะคะ หมวด K kind to นะคะ she is kind to everyone เนี้ยแปลว่าเขาใจดีกับทุกคน kind to นะคะ หมวด L นะคะ หมวด L เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น verb ทั้งนั้นเลย laugh at ละกัน หัวเราะกับใคร หัวเราะอะไรอ่ะ เช่น don't laugh at me อย่าหัวเราะฉันได้ไหม ต้อง laugh at me นะคะ ตัว M นะคะ be made of เช่น this chair is made of plastic เนี่ยค่ะ ต้องเป็นคือต้อง is made of นะคะ หมวด N nervous about นะคะ I am nervous about speaking in front of a lot of people นะคะ ฉันประหม่าที่จะพูดต่อหน้าคนเยอะๆ หมวด O นะคะ be opposed to ก็คือตรงกันข้ามกับนะคะ be opposed to ต่อไปหมวด P นะคะ be patient with นะคะคำที่สอง patient แปลว่าอดทนนะคะ ก็คืออดทนกับอะไร I am patient with being sick โอ้ยฉันอดทนกับการเจ็บป่วยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปหมวด Q นะคะ be qualified for ส่วนใหญ่บางคำก็จะมาจากเห็นไหม verb ช่อง 3 นะคะ be qualified for ก็คือมีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับอะไร เช่น I am qualified for this job อย่างเงี้ยค่ะ ฉันเหมาะสมกับ job นี้นะ qualify แปลว่ามีคุณสมบัติเหมาะสม I am ตัว R นะคะ ready for นะคะ หรือ ready to ก็ได้นะ เช่น I'm ready to อะไรอะ to go to อะไรก็ว่าไป หรือ I'm ready for coming to this class พร้อมที่จะมาคลาสนี้แล้ว หมวด S นะคะ satisfy with นะคะ ก็คือพอใจกับอะไรนะคะ ตัว T take care of เมื่อกี้เจอแล้วนะคะ ตัว U be used to แปลว่าคุ้นเคยกับ เช่น I am used to eating noodle เนี่ยค่ะ ฉันคุ้นเคยกับการกิน noodle นะคะ wait for ตัว W นะคะ เจอแล้ว wait for worry about นะคะ worry ต้อง about นะคะ ประมาณนี้ นี่คือตัวอย่างนะคะ สรุปนะคะ ถ้าท่องได้หมดก็ดีมาก แต่ถ้าท่องไม่ได้หมดก็เอาเท่าที่ครูเหมยบอกก็ได้นะคะ แต่จริงๆมันก็สำคัญอะนะคะ เอาล่ะ นั่นคือ preposition in adjective นะคะ ต่อไปมาดูคำว่า disappointed นิดหนึ่งนะคะคำนี้ก็อาจจะทำให้เรางงเหมือนกันทั้งใน reading ก็ได้ อาจจะเจอใน conversation ก็ได้นะคะ เป็นหมวดที่เกี่ยวกับความรู้สึกนะคะ สังเกตมันคือ verb ช่อง 3 นะคะ แล้วจำได้หรือเปล่าคะจำได้ไหมว่า adjective สามารถมาจาก verb ing กับ verb ช่อง 3 ได้ ครั้งที่แล้วเราเรียนกันเรื่อง relative clause และการลดรูปจำได้ไหมคะ พอลดรูปลดไปลดมา มันก็ทำให้เกิดกลายเป็น adjective ขึ้นมานะคะ ถ้าใครยังไม่ได้มาครั้งที่แล้วนะคะ the miss the class มันครั้งที่แล้วเนี่ยก็ไปดูออนไลน์ได้นะคะ ก็คืออยากจะทบทวนให้นิดหน่อยนะคะว่า the baby who cries เป็น active voice ใช่ไหม cry baby cry เอง พอเราลดรูปปุ๊บ เราไม่เอา who ไม่เอา cries เราก็กลายเป็น crying ไอ้ crying ตัวนี้แหละเป็น adjective โอเค คราวนี้ตัวช่อง 3 นะคะ ก็คือเป็น passive voice ใช่ไหม The boy who was beaten ก็ไม่เอา ไม่เอา who ไม่เอา was ก็กลายเป็น beaten เฉยๆ beaten ก็กลายเป็น adjective ไปเลยนะคะ อันนี้เป็นความรู้พื้นฐานที่เราจะไปดูคำข้างบนที่เกี่ยวกับความรู้สึกนะ ซึ่งจะเจอบ่อยนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ คือเราต้องรู้ก่อนว่าไอ้คำพวกนี้มันมาจาก verb แท้ที่แปลว่าทำให้จุดๆๆ เช่น disappoint แปลว่าทำให้ผิดหวัง satisfy แปลว่าทำให้พึงพอใจนะคะ please ก็คือทำให้รู้สึกยินดี interest ก็คือทำให้อะไรทำให้สนใจ bore ทำให้เบื่อ tire ทำให้เหนื่อย surprise ทำให้ surprise นะคะ excite แปลว่าทำให้ตื่นเต้นนะคะคำพวกนี้นะคะเป็น verb เพราะฉะนั้นตัวที่จะมาทำให้เรารู้สึกอย่างเงี้ยคือต้องเป็นปัจจัยภายนอก โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เช่นนะคะ he interests me หรือ the movie tires me นะตั้งใจฟังไปเลยนะ เพราะว่าอาจจะเอาไปใช้ใน writing ด้วยนะคะ แปลว่าอะไร แล้วเขาอ่ะ ใครก็ไม่รู้อ่ะทำให้ฉันสนใจ หรือ movie นี้นะ มันทำให้ฉันเหนื่อยอ่ะ เบื่อ เหนื่อยหน่ายอ่ะ ประมาณเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายประมาณนั้นนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ถ้ามันอยู่ในรูป active voice ก็คือใช้อย่างนี้ จะเป็นปัจจัยภายนอก ซึ่งอาจจะเป็นหนังก็ได้ เป็นแมวก็ได้ เป็นสิ่งของก็ได้ ทำให้ฉันเบื่อ ทำให้ฉันเหนื่อย ทำให้ฉันเซอร์ไพรส์ เค้กทำให้ฉันเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย โอเคนะ คราวนี้มาดูเวลามันทำมาเป็น verb ing นะคะ มันจะกลายเป็น adjective ทันทีนะคะ มันจะกลายแปลว่าน่าทันที ไอ้ verb ปัจจัยตัวภายนอกอะนะคะ เช่น ดูตัวอย่างเลยนะ He is interesting กลายเป็นว่าเราพูดว่าไอ้ปัจจัยตัวนั้นอ่ะเขาอ่ะน่าสนใจ ไอ้ตัวน่าสนใจตัวนี้คือเป็นขยายตัวเขาไง ก็เลยกลายเป็น adjective นะคะ หรือ the movie is tiring โอ้ยน่าเหนื่อยหน่ายเหลือเกินนะคะ movie นี้ก็เป็น adjective ที่ขยาย movie เพราะฉะนั้นถ้าไปเจอ verb ing อย่างเงี้ย จะแปลว่าน่าในภาษาไทยนะคะ มันเป็น adjective นะคะที่มีรากศัพท์มาจาก verb แท้ที่แปลว่าทำให้จุดๆๆโอเคนะ คราวนี้ถ้ามันทำให้มันเป็น passive voice ก็คือเอา subject คือตัวเราอะเป็น base เป็นตัวหลักถูกไหม มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ค่ะ จะกลายเป็นว่าต้องใช้คู่กับ preposition ที่ให้ท่องๆเมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้น disappointed ก็ต้อง with นะคะ ตัว satisfied ก็ต้อง with pleased with interested in นะคะ bored with tired of surprised about excited about นะคะ อันนี้แปลว่ารู้สึกนะคะ เพราะว่ามีหลายคนมีปัญหากับเนี่ยทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้สึก เดี๋ยวเดี๋ยวก็น่าทำไมไม่เหมือนกัน ing มั่ง ed มั่ง เหตุผลมันก็คือว่ามาจาก verb ที่แปลว่าทำให้ ถ้ามันทำให้ฉันสนใจ แสดงว่าต้องใช้เป็นรูป passive voice เป็น I am interested in him ต้องใช้คู่กับ preposition ด้วย หรือ I am tired of the movie ฉันเบื่อ ฉันถูกทำให้รู้สึกอะแต่เวลาแปลเป็นภาษาไทยมันแปลว่าฉันเบื่อหนังเรื่องนี้กลายเป็นว่ามันแปลเป็น active voice ซะงั้น แต่จริงๆตัวประโยคภาษาอังกฤษมันเป็น passive voice ที่แปลว่าทำให้รู้สึก โอเคนะ เพราะฉะนั้นหัวใจก็คือแค่อยากให้รู้ความหมายว่ามันมาได้ยังไงนะคะ แล้วก็รู้ด้วยว่ามันเป็น adjective นะ แล้วก็รู้ด้วยว่ามันต้องใช้กับ preposition นะ ถ้ามันแปลว่ารู้สึก เพราะฉะนั้นต้องจำหน่อยนะ preposition นะคะ เดี๋ยวให้จดเลยนะคะ ให้จดตัว preposition นะคะ ทันไหมหรือจะเอาตัวอย่างด้วย
คุณก๊อฟขอพูดบ้างนะครับ คุณก๊อฟขอพูดบ้างนะครับอยากสอนบ้างอยากสอนบ้าง เห็นมันน่าสนใจ ก็คือว่า ไอ interested เนี่ยไอพวกเติม ed เนี่ยแปลว่ารู้สึกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะใช้กับ subject ที่เป็น คน เพราะมันรู้สึกได้ ถูกไหม ในการไปเจอข้อสอบ error identification บางครั้งเขาจะบอกว่า the book is interested อย่างเงี้ยผิด เพราะหนังสือมันรู้สึกน่าสนใจไม่ได้ มันต้อง the book is interesting หนังสือมันน่าสนใจ โอเคไหมถ้า interesting ใช้กับ object หมายถึงว่าใช้กับ subject ที่เป็นพวกวัตถุ พวก ing เนี่ย พวกแถวสองนะครับ ที่แปลว่าน่า จะใช้กับ subject ที่เป็นวัตถุ แต่ถ้า ed ที่แปลว่ารู้สึก จะใช้กับ subject ที่เป็นสิ่งมีชีวิตเป็นคน อย่างเงี้ย เพราะคนรู้สึกได้ว่ารู้สึก ผิดหวัง รู้สึกพอใจ รู้สึกสนใจ รู้สึกเบื่อ รู้สึกเหนื่อย โอเคไหมครับ นะจำทริคนี้ไปใช้ในข้อสอบ error identification ได้ นะครับ มีแค่นี้แหละ ที่อยากจะแนะนำไม่งั้นเดี๋ยวจะทำข้อสอบ error ไม่ได้ เดี๋ยวจะเสียใจ นะครับ
ขอบคุณค่ะครูเหมยก็มิสบางเรื่องไปก็ดีแล้วครูก๊อฟที่พูดย้ำให้ชัดเจนขึ้นนะคะ แต่ประเด็นคือต้องจำ preposition ด้วยนะ จริงๆ ข้อสอบ error นี่ควรจะเก็บได้หมดนะ ไอ้ยะ คือมันไม่ยากเลยจริงไหมถูกไหมถ้าเรารู้หลักอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องที่ง่ายๆ เช่น subject verb agreement นั้นไม่ต้องพลาดแล้วคราวนี้นะคะ หรือว่าอะไรที่แบบว่า some กับ any เงี้ยหรือ most อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ควรต้องแม่นแล้วนะคะ แล้ว with เนี่ยโอ้โห หมายถึงว่า preposition เนี่ย ก็ต้องมีเยอะ คือถ้าจำนี่คือง่ายเลยอะ คือจำนี่คือ1วินาที อ้าว จะมา bore about ได้ไง ไม่ได้ต้อง bore with อย่างเงี้ยค่ะ นะ interested about เงี้ยไม่ได้เลย ต้อง in เงี้ย participate in เงี้ยนะคะ ถ้ารู้ปุ๊บมันจะทำให้เร็วไปเลย จะพลิกไปเลยนะคะ โอเคนะผ่านดีกว่า เพราะว่าเรายังมีอีกหลายเรื่อง ลองทำดูดีกว่านะคะ นะทันไหม เป็นเรื่องที่เราเพิ่งเรียนกันก็คือเรื่อง preposition นั่นแหละนะคะ The Pine Brook Inn has a courtesy bus which runs every 30 minutes both to from the downtown area นะคะ subject คืออะไรเอ่ย Pine Brook Inn นะคะ ก็คือแปลว่าโรงแรมที่ชื่อ Pine Brook Pine Brook นะคะ ได้ทำไม verb คืออะไรคะ has ถูกไหม ถูกใช่ไหมคะ courtesy courtesy ก็คือเหมือนกับว่า courtesy bus ก็คือเป็นรถบัสที่แบบฟรี courtesy มันแปลว่ามารยาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ bus free which ตัวนี้ก็เป็นตัวขยายอะไร ขยาย bus นะคะ bus runs โอเค ถูกไหม เพราะว่าอะไรก็มัน bus อันเดียวอะ bus อะ runs ก็น่าจะถูก เพราะฉะนั้นตัดไป every 30 minutes นะคะ แปลว่าทุกๆ 30 ชั่วโมง เออ 30 นาที แหมที่อย่างเงี้ยเสียงดังอะนะ พอให้ตอบคำถามแล้วก็ <laughs> นะคะ แต่ดีแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วย correct ให้ เพราะฉะนั้นอะไรน่าจะผิดอ่ะ ชัดเจนเลย both to from แปลกๆไหมแหม่งๆไหม to กับ from เป็น preposition ทั้งคู่ มันจะเชื่อมตัวมันเองไม่ได้ มันต้องมีตัว noun หรือตัวอะไรอย่างอื่น ที่มาคั่นกลางระหว่าง to และ from นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเป็นจริงๆ มันควรต้องเลือกสักอันหนึ่งอะไม่ to ก็ from หรือถ้าจะเอา both ก็ต้อง both to and from เพราะ both มันต้องใช้จุดๆๆหมายถึงว่า both จุดๆๆ and จุดๆๆนะคะ ข้อนี้เลยผิด โอเคนะ ไม่ยากเลย ข้อนี้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลย ง่ายมากๆ1วินาทีตอบ 1วินาทีตอบ The flight will arrive at Bangkok at 12 o'clock. Bangkok เป็นเมืองใช่ไหมคะ เมืองมันใหญ่พอที่จะใช้พูดว่า in ค่ะนะคะ ถ้า at ต้องเป็นสถานที่เล็กๆนะคะ ตอบ in Bangkok นะคะ ต่อไป Dr. สุชาติ daughter is interested in investing the new business อันนี้ก็ตอบเลย ถ้าเกิดจำได้ interested ต้องใช้กับ in นะคะ มาใช้ interested investing ไม่ได้ ขาด in ไปนะคะ นี่ choice นี้อย่างรวดเร็ว เห็นไหมไม่ยากเลย อีกสักข้อหนึ่ง อีกสักหลายข้อก็ได้ according จุดจุดจุด experts global เห็นไหมไม่ต้องอ่านจบก็รู้เลยว่า according ต้อง to เห็นไหมคะ global warming will become a problem in the future โอเค ตอบ according to เห็นไหมสนุกนะคะ While discussing about a new project, we did not realize that Jane was listening to us.
Listen ต้องใช้คู่กับ to listen to the radio นะคะ ถ้าใครไม่คุ้นเคยก็คุ้นเคยซะ listen to ถูกแล้ว Jane was ถูกแล้วไหม Jane คนเดียว was โอเค did not realize ก็ถูกอยู่แล้วนะคะ ข้อนี้ที่ผิดก็คือ discuss เมื่อกี้ครูเหมยย้ำแล้วว่า ถ้าจะพูดถึงเรื่องอะไรก็ discuss เรื่องนั้นไปเลย discuss the project ไปเลย with ใครก็ว่าไป ไม่ต้องมาเที่ยวมี about อะไรกันนะคะ อันนี้เคยเห็นในข้อสอบเลยเอามาโชว์นะคะ ต่อไป The committee were satisfied about the students' performance ก็อันนี้ก็ง่ายๆ ต้องเป็น satisfied with นะคะ ผิดตรงนี้ about นะคะ ต่อไปสุดท้ายค่ะ They were pleased to hear that the plane was departing with schedule. เมื่อกี้ครูเหมยบอกว่าเอ๊ะ please มันต้อง with ใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ตั้งใจจะพูดว่า please กับเรื่องอะไรอ่ะ คือ please ในการได้ยินอย่างเงี้ย คือใช้ please to ได้เลยนะคะ เพราะว่า please ตัวนี้มันเป็น verb ไง รากศัพท์มันใช่ไหมมันเป็น verb เช่นเหมือน want to go อะไรอย่างเงี้ย I want to go I am pleased to hear อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตามหลังมามันไม่ได้เป็น noun มันเป็น hear เลยต้องใช้ to ถูกอยู่แล้วนะคะ แต่ข้อนี้ที่ผิดก็คืออะไร with ตัวหลังเนี่ยค่ะ มันต้อง on schedule นะคะ on schedule แปลว่าตรงเวลาเหมือนคำว่า on time อะคำว่า schedule มันแปลว่าตารางเวลา ถ้าเราทำตามตารางเวลาหรือ on schedule ก็คือทำตามเวลาที่เราตั้งไว้ วางแผนไว้นะคะก็ต้องดูความหมายด้วยนิดนึงนะ เอาล่ะ คราวนี้เรื่อง preposition จบนะคะ 10:30พอดีนะคะ เราเบรกกันสักหน่อย 10 นาทีได้ไหมคะ ยืดเส้นยืดสาย เข้าห้องน้ำนะคะ แถวนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีโรงอาหารหรืออะไรจิบน้ำชาที่ไหนนะคะ ยังไงเดี๋ยวครูก๊อฟมีอะไรคะ เชิญ
ครับ ถ้าใครเดินมาผ่านลิฟต์ใช่ไหมครับ หน้าลิฟต์เลี้ยวขวาเป็นห้องน้ำแล้วก็มีแทงน้ำแล้วก็มีแก้วกระดาษดื่มน้ำตามสบายนะครับ ครับก็เดี๋ยวอีก10 นาทีเจอกันครับ ระหว่างนี้ใครสงสัยอะไรมาถามครูเหมยได้นะครับนะครับ
เออ
แอร์หนาวเย็นร้อนไปไหม หรือว่าโอเคหรือนั่งพอทำข้อสอบแล้วเหงื่อแตกหรือเปล่า <laughs> อ่ะเชิญตามสบายนะครับ เอาเริ่มจะลองของนี่ต้อง